กลับเข้าสู่รายการห้าแยกสยามดารา
ห้าแยกสยามดารา
ในช่วงนี้ครับจะพาคุณผู้ชมไปพบกับช่วงของ Star Mouse ซึ่งเรื่องราวในวันนี้ที่จะไปเมาส์กันเนี่ยต้องขอถามนินิวก่อน
ค่ะ
สมมุติว่าถ้าเกิดแฟนคนปัจจุบันของนินิวเนี่ยนะ
อืม
ไปค้นเจอของของแฟนเก่านินิวที่เก็บเอาไว้นินิวจะทำยังไงจะบอกเขาว่าอะไร
ก็คือง่ายๆเลยแฟนปัจจุบันมาเห็นว่าเรายังเก็บของของแฟนเก่าไว้ก็จะบอกคุณผู้ชมนะคะว่าให้แฟนใหม่เราเนี่ยแหละเอาของของทั้งหมดเนี่ยนะคะไปเผาทิ้งให้หมดเลยแสดงความชัดเจนไปเลยว่าทุกอย่างมันยุติแล้วแต่ที่ยังอยู่เนี่ยคือลืมเก็บปิดตาแค่นั้นเอง
อืม โอ้โห โหดแบบนั้นเลยนะส่วนของผมนะถ้าเกิดว่าแฟนมาเจอผมก็จะบอกว่าอ๋อมันก็เป็นของที่เก็บเอาไว้เฉยๆแต่ว่าความรู้สึกเนี่ยได้มอบให้กับคุณไปหมดแล้วนะครับของเนี่ยมันไม่สำคัญเลยคุณอยากจะเอาไปทำอะไรเชิญตามสบาย
ค่ะ อื ม พระเอ
อ่า
กพระเอกไปอีกจริงๆ
อ่ะนี่ก็คือความคิดเห็นของเราสองคนแต่ว่าซุปตาคนดังล่ะเขาจะมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ไปดูกันเลยกับ
ค่ะ
Star Mouse ครับ
กลับมาพบกันเช่นเคยกับช่วง Star Mouse ที่ประเด็นในวันนี้เกี่ยวข้องกับถ้าวันหนึ่งแฟนใหม่แกะกล่องของเราดันไปบังเอิญเจอของแฟนเก่าที่เราแอบเก็บซุกซ่อนเอาไว้จะทำเช่นไรไปฟังจากปากเหล่าซุปตากันเลยดีกว่าครับ เรามาเริ่มต้นกันที่คนแรกกันเลยดีกว่ากับนางเอกสาวแอฟทักษอรที่บอกเลยว่าพอเจอคำถามนี้ไปก็แอบคิดหนักอยู่เหมือนกันเพราะเรื่องแบบนี้มันผ่านมานานแล้วแต่เอาจริงๆส่วนมากอดีตแฟนเก่าๆทั้งหลายเนี่ยก็มักจะไม่ค่อยมางี่เง่าในเรื่องแบบนี้มีแต่ทางเราเนี่ยแหละที่จะทำเองครับ
อ๋อที่บอกไปเมื่อกี้ค่ะ ตอบยากมากเลยเรื่องแฟนๆเนี่ยห่างเหินไปนานนะแล้วก็ปกติแล้วไม่ค่อยมีคนมางี่เง่าแต่เป็นฝ่ายเป็นงี่เง่าเอง <laughs> เป็นคนเขา <laughs> ค่ะ ไม่สั่งค่ะ เราต้องมีศักดิ์ศรีค่ะ ไม่สั่งค่ะ แต่ว่าคาดหวังว่าเขาจะทิ้ง <laughs> ไม่ทิ้งก็เดี๋ยวมีเรื่องอีก เดี๋ยวมียกสอง
ด้านนางเอกสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์เจ้าตัวก็รู้แหละว่าถ้าเป็นคนเจอก็ต้องมีน้อยใจกันอยู่บ้างแต่ก็อยากจะวอนขอให้เข้าใจว่าของบางอย่างมันก็มีคุณค่าทางความรู้สึกก็อยากจะเก็บเอาไว้ครับ
ของของแฟนเก่าแฟนเราใช่ไหมคะรู้สึกไง จริงๆต้องบอกว่า อาจจะมีน้อยใจตอนแรกๆเนาะแต่เราก็ต้องทำความเข้าใจว่า ของของแฟนเก่าของเราอ่ะเราก็บางทีมันก็มีบางอย่างที่เราก็เก็บไว้อะค่ะก็ ถือเป็นความรู้สึกดีๆที่ที่อย่างน้อยก็เป็นเพื่อนคนหนึ่งในปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็อาจจะน้อยใจได้ตอนแรกๆแต่ว่าตอนหลังๆก็แบบหนูว่าทำความเข้าใจกันดีกว่าเนาะเพราะว่าก็คงไม่ต้องทิ้งทุกอย่างแม้อะไรอย่างเงี้ย
และก็มาต่อกันที่เจ้าสาวป้ายแดงเบเบ้ทันชนก ซึ่งเจ้าตัวก็ขอมองแยกเป็นกรณีกรณีไป เพราะของบางอย่างมันก็แค่เก็บไว้ไม่ได้คิดอะไรเลย
มันแล้วแต่มันของอะไรอ่ะ คือแบบบางบางอย่างอย่างเช่นแบบว่า ตั๋วหนังหรืออะไรเงี้ยที่เหมือนแบบสมัยวัยรุ่นเป็นแฟนกันเราชอบเก็บอะไรเงี้ยคือบางทีมันก็แบบไม่ได้มีความหมายอะไรขนาดนั้นแต่แค่มันเก็บเอาไว้อยู่แล้วนะก็แล้วแต่กรณีว่าเขาเก็บเพราะสาเหตุอะไรมันอาจจะมีแบบความรู้สึกดีๆ หรือว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ต้องแล้วแต่อะมันมันต้องอยู่ที่ว่าความสำคัญของของเป็นยังไงถ้าเป็นของเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยเราก็อาจจะถามว่าแบบอันนี้ยังใช้อยู่ไหมไม่งั้นจะทิ้ง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเออ
และก็มาถึงคนสุดท้ายของวันนี้กับคุณพ่อลูกแฝดอย่างสิงโตนำโชคที่บังเอิญมาเจอกันในงาน The Way I Walk ว่าสำหรับเรื่องนี้แล้วไม่มีเป็นปัญหากับเจ้าตัวแน่ เพราะไม่เคยเก็บของแฟนเก่าที่เคยให้ไว้เลยสักชิ้นครับ
สวัสดีครับ ผมสิงโตนำโชคครับ วันนี้ผมอยู่ที่งาน The Way I Walk นะครับ ปัญหานี้ไม่เคยเกิดขึ้นกับสิงโต สิงโตไม่ชอบเก็บของ ผมผมเป็นคนที่ไม่ชอบเก็บของเลย แม้กระทั่งเอ่อเครื่องดนตรีหรืออะไรหลาย ๆ อย่างที่คนชอบถามว่าสะสมอะไรบ้าง ผมไม่ชอบสะสม ผมจะใช้ใช้ในสิ่งที่ตัวเองจำเป็นต้องใช้ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นผมเนี่ยนะ ผมคิดว่าไม่ไม่น่าหาเจอ เพราะว่าถ้าเราเลือกที่เราจะไม่อยู่กับคนเก่าแล้ว แล้วอยู่กับคนใหม่เนี่ย ยังไงมันก็ต้องเดินเดินหน้าชีวิตต่อไปเพื่อที่จะอยู่กับคนใหม่ ส่วนสำหรับใครที่ต้องเจอปัญหานี้ ผมว่าต้องคุยกัน และและอย่าเพิ่งคุยเดี๋ยวนั้น อย่าเพิ่งคุยเดี๋ยวนั้น แยกกันก่อน แยกกันแล้วก็ หา หาที่อยู่ให้สงบสติอารมณ์กันก่อน แล้วค่อยมาคุยกันก็ได้ ผมเชื่อว่าคนเราถ้ารักกันเนี่ย ยังไงก็ต้องแก้ปัญหานี้ได้
แต่ละคนก็มีวิธีการรับมือกับคุณแฟนแตกต่างกันไปนะ คุณผู้ชมก็เลือกเอาไปใช้ได้ว่าจะรับมือแบบไหนดีนะครับ
ใช่แล้ว เชื่อค่ะว่าคุณผู้ชมแต่ละท่านนะคะต้องมีวิธีการในการจัดการที่แตกต่างกันไป
อืม อ่าฮะ
นะ เชื่อว่าไม่ใช่เรื่องยากเลยสำหรับช่วงต่อไปนะคะจะเป็นช่วง Star Who ในวันนี้จะเป็นอักษรย่อที่เป็นใครติดตามได้ในช่วง Star Who ค่ะ
สนับสนุนโดยศูนย์การแพทย์ธนบุรี
ช่วง Star Who วันนี้นะคะอักษรย่อของเราค่ะเป็นนักแสดงสาว
อืม
อักษรย่อว่าพอพานค่ะ
พอพานที่เขาว่ากันว่าหน้าตาเนี่ยก็เปลี่ยนไปอยู่เรื่อยๆด้วยนะ
อืม
อ่า สวยขึ้นสวยขึ้นดีขึ้นดีขึ้น แต่ว่าสิ่งที่ไม่เปลี่ยนอย่างหนึ่งก็คือรสนิยมในการคบแฟน
ค่ะ
อ่า หรือว่าหนุ่มๆที่เข้ามาคุยด้วยเนี่ย ลักษลักษณะจะเป็นสายแบบว่าสายแว้นน่ะ
ก็คือหนุ่มที่แบบว่าชื่นชอบในการขี่บิ๊กไบ
เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลอะไรอย่างเงี้ย อ่า ใช่มอเตอร์ทรงมอเตอร์ไซค์อะไร
ค์ แต่ประเด็นไม่ได้อยู่ตรงนั้นค่ะคุณขา
เออแล้วมันอยู่ตรงไหนอะ
ประเด็นอยู่ที่ว่าเขาเนี่ยมีกระแสว่าเป็นคู่จิ้นกับพระเอกหนุ่มต่อเต่า
ต่อเต่า
อุ้ยวันนี้ให้คุณผู้ชมถึงสองอักษรตัวย่อเลยนะ
อืมพอตอพอตอ
เออไอเรื่องที่จะเมาส์มันอยู่ว่าไม่ว่าเขาจะไปงานไหนก็แล้วแต่งานแถลงข่าวงานเปิดตัวงานอีเวนต์หรือว่าถ่ายละครค่ะคุณผู้ชมเขาจะมีหนุ่มตัวจริงเนี่ยไปเฝ้าแล้วก็ให้กำลังใจอยู่แล้ว
อ่าฮะ จะบิดไปเฝ้าอยู่แล้วใช่ไหม
ถูกต้องหรือว่าบิดไปด้วยกันอันนี้ก็ไม่รู้สินะ
เออขยี้เข้าไป
แต่ไอที่กำลังเป็นคู่จิ้นอยู่กับพระเอกหนุ่มต่อเต่าเนี่ยเพราะว่ากำลังเป็นกระแสแล้วก็ทำให้เงินของเขาเนี่ยเข้ากระเป๋าได้เยอะนั่นเอง
<laughs> อ่าฮะ อืมงานไหลมาเทมา
ถูกต้องแต่หนุ่มตัวจริงของเขานั้นก็มีอยู่แล้วแล้วก็สาวพอพานคนนี้นะคะ
อืม
ยังกระซิบกับนักข่าวคนสนิทด้วยค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็มีคนคุยอยู่แล้วแหละแต่ว่ากำลังเป็นกระแสคู่จิ้นแบบนี้ก็คือก็ถือว่าให้ฟินๆกันไปกับคุณผู้ชมละกันอืม
อือฮึ อ๋อคือคุณกำลังจะบอกว่าก็เลยไม่ยอมเปิดเผยตัวจริงไงอ่าว่าตัวจริงเนี่ยเป็นใครหรือว่ากำลังคบอยู่จริงหรือเปล่าเพราะว่ากลัวกระแสคู่จิ้นเนี่ยจะตกลง
ใช่แล้ว เงินในกระเป๋าก็เลยจะแบบไหลออกแบบนี
ว่าอย่างนั้นนั่นเอง เออคุณว่าเราใบ้เยอะไปไหมเนี่ยตอนเนี้ย
้ เอาเป็นว่าคุณผู้ชมไปทำการบ้านนะคะว่า
อ่าฮะ
นักแสดงสาวสวยหน้าเปลี่ยนไปเรื่อยๆแบบนี้อักษรย่อพอพานที่มีข่าวคู่จิ้นกับพระเอกหนุ่มต่อเต่าจะเป็นใครเชื่อว่าไม่ยากเกินความสามารถคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ
อืม อืม ใช่แล้วครับเป็นนางเอกด้วยใบ้เพิ่มอีกนิดนึงก็คือละครเย็นเยอะ
อ่าคุณก็ใบใบขนาดนี้พูดเลยไหมคะ
อ่ะโอเคไปลองใบ้ดูแล้วกันนะครับพอพานคู่จิ้นกับต่อเต่าอยู่จะเป็นใครนะครับอ่ะส่วนตอนนี้ครับเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูในช่วงของสตาร์ปังเป็นการส่งท้ายรายการในวันนี้นะครับซึ่งสตาร์ปังวันนี้เป็นใครเอ่ย
ค่ะ สาวใหม่ดาวิกา
โอ้
สวยเซ็กซี่ปังทุกส่วนจริงๆจะสวยและเซ็กซี่ขนาดไหนเดี๋ยวเราไปชมนะคะแต่วันนี้หมดเวลาของเราทั้งสองคนแล้วค่ะเราต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ปังจริง อืม อืม สวัสดีครับ